มีสุขและครูตั๋วอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาในโน้ตตัวไหนลูกตัว
โน้ตตัวสี่
ตัว C หรือโน้ตตัวโดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้ก่อนนิดนึงว่าโน้ตตัว C อยู่บนบรรทัดห้าเส้นเป็นโน้ตตัวอะไรนะครับอ่ะแบบนิดนึงนะตึ๊บเนี่ยคุณพ่ออ่าให้ดูตรงนี้นะครับอ่าเด็กๆทุกท่านนะครับ หรือว่าอ่าพี่ๆทุกคนนะเวลาอ่านโน้ตตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ระหว่างเส้นที่สามกับเส้นที่สี่นะ
สี่
โดยเราจะใช้นิ้วไหนในการกด
นิ้วหนึ่ง
นิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่งก็คือนิ้วชี้นั่นเองนะครับ นิ้วหนึ่งก็คือนิ้วชี้นั่นเองแต่เวลาเรากดเรากดอย่างนี้นะนิ้วชี้คือตรงนี้นะอ่า ไหนลองน้องมีสุขลองดูนะครับนี่นะครับ อยู่เส้นนี้นะครับ เวลาเรากดเราเวลาเราดูสายนะครับดูอย่างนี้นะสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่สายห้าแล้วก็สายที่
หก
หกนะครับอ่าลองกดสาย นิ้วโน้ตตัวสี่ให้ท่านผู้ชมดูสิครับอ่ะตรงนี้นะ สายที่สองนะครับ ตรงนี้นะปึ๊บช่องที่หนึ่งนะครับ ตามแบบนี้นะ กดลงไปอ่า มีกี่ตัวเรามาดูกันนะครับอ่าโดหนึ่งโดสองโดสามโดสี่โดห้าโดหกโดเจ็ดโดแปดมีแปดตัวนะครับ ดีดตัวขาวนะครับเล่นตัวละกี่จังหวะครับน้องผู้ชมครับ
สอง
สองนะครับอ่าลองดูครับ one two three four โดสองโดสองโดอืม อืม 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 ทีนี้เวลากดนิ้วนิ้วต้องงอนิดหนึ่งเนาะแบบนี้นะเวลา shape form นะครับเวลาอยู่ในคอกีตาร์นะครับ งอมันสาอะไรลูก สระอาตรงนี้นะครับอ่าเวลากดกดชิดอะไรกดตรงนี้เส้นเหล็กเหล็กตรงนี้เขาเรียกว่า fret นะกดกดชิด fret ให้ได้แบบนี้นะครับแบบนี้นะ อ่าขออีกตัวหนึ่งครับเตรียมตัว one two three four โดอ่า อืม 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 เวลาร้องก็ร้องด้วยนะเวลากดเราเล่นได้เราเราร้องเสียงด้วยเช่นโด โดอ่าโด โด โด โดไหนน้องมีสุขร้องไปด้วยแล้วเล่นไปด้วยที่สามสองอ่ะกดตัวนี้อย่าไหลมา one two three four
โด
โด
โด โด โด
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 โดอีกนิดนึงนะครับเวลาเล่นต้องสลับนิ้ว I กับนิ้ว M
เอ็ม
อีกรอบหนึ่งสามสองหนึ่งไปโด โด โด โดอืมโด โด โด โดโอเคนะครับก็ครูตัวสรุปง่ายๆนะครับเวลากดนิ้วนี้นะครับเราอ่านโน้ตให้ออกนะครับว่าอยู่บนบรรทัดห้าเส้นนะครับโน้ตตัวนี้คือสายไหนนะครับอ่าเช่นอยู่ตรงนี้บรรทัดห้าเส้นระหว่างนิ้วสามกับนิ้วสี่คือโน้ตตัวโดเราก็มาดูอันที่สองก็คือมาดู fingering chart นะครับตรงนี้อยู่ช่องที่สองนะครับเรากดนิ้วที่หนึ่งนะครับ ไล่สายไปสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่สายห้าสายหกอย่างนี้นะนี่ก็ช่องหนึ่งช่องสองช่องสามนะครับ อ่าง่ายๆมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับแล้วก็เล่นไปนะครับมีอยู่สี่ห้องนะครับแบบฝึกหัดครูตั๋วเช่นเคยนะครับมีให้โหลดเช่นเคยนะครับเดี๋ยวจะแปะไปใต้ลิงก์นี้เนาะโอเคนะครับสำหรับโน้ตตัวนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับน้องมีสุขและครูตั๋วครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ